พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือในราคาเริ่มต้นแค่ชามละ สิบ บาท หรือจะจัดเต็มแบบถ้วยเดียวจบก็จะได้มาล้นๆแบบนี้เลยนะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิ้ลต่อร้านจะอยู่ทางไปสนามบินก่อนถึงโรงเรียนเมืองนครศรีซึ่งที่นี่จะมีก๋วยเตี๋ยวเรือในหลากหลายราคาเริ่มต้นที่
บาท นะ ร้าน สี
สิบ บาทเท่านั้นเหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบกินเส้นในแบบที่หลากหลายถ้วยเส้น
เหมาะ ห้า
ห้า แบบไม่ซ้ำกันแน่นอนวันนี้อาจจะสั่งมาเปรียบเทียบให้ดูระหว่างถ้วยเล็กและเนี่ยก็คือถ้วยใหญ่
เดี๋ยว ซึ่งบอกเลยว่าเยอะมาก
และความชิ้นหมูของที่นี่ก็คืออัตลักษณ์ชัดเจนไม่เหมือนร้านไหนแน่นอน ส่วนเนี่ยกระดูกหมูคอลลาเจนแถมให้ฟรีไม่คิดตังค์ แต่ถ้าหมดก่อนอันเนี้ยไม่รู้ด้วยนะ เราสามารถสั่งมาแบบแยกถ้วยหรือใส่มาในก๋วยเตี๋ยวเลยก็ได้เมนูทั้งหมดถูกยกมาเสิร์ฟ
เม
ก็ต้องกินคู่กับแคบหมูแล้วก็เกี๊ยวแหละเนาะ วันนี้สั่งถ้วยเล็กมา สาม และถ้วยใหญ่มาอีกหนึ่ง จริง ๆ ก็อิ่มตั้งแต่ สาม ถ้วยเล็กแล้วแหละปริมาณที่ได้ก็ถือว่าไม่น้อยเลย
เพราะ
และน้ำซุปนี่คืออย่างเข้ม
เลย
สั่งมาแบบน้ำคลุกคลิกนะจะพอดีมากๆเคล็ดลับของความอร่อยก็คือน้ำซุปที่เหลือจากถ้วยแรกเนี่ยอย่าทิ้งเด็ดขาดนำไปเทรวมกับถ้วยถัดไปได้เลยเพราะเราจะได้ความเข้มข้นจากเครื่องปรุงของถ้วยแรกลงไปด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครกินเหมือนกันไหม
และ คือ ขาด เพราะเรา ไม่
อันนี้ถ้วยใหญ่เอาขอเพิ่มเป็นกระดูกคอลลาเจนมาด้วย เมนูเด็ดอีกอย่างก็คือหมูสเต๊กของที่นี่อร่อยมากๆ ถ้าใครได้ไปนะแนะนำว่าต้องทาน
มาก
พิกัดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเปิ้ลสี่แยกเบญจมาศตรงไปสนามบินร้านจะตั้งอยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนถึงโรงเรียนเมืองนครศรี
ต่อ ร้าน